สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุสุมา ขันทจันทร์ค่ะ นักศึกษาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพเชียงใหม่ จะมานำเสนอโครงงานเกมโชว์ค่ะ โครงงานนี้นะคะก็จะเป็นวงจรเกมโชว์โดยการเขียนโปรแกรมคำสั่งลงใน IC XC9572 เพื่อใช้ IC ในการควบคุมการทำงานของหลอดไฟสวิตช์นะคะ โครงงานนี้สามารถนำไปปรับปรุงและพัฒนาวงจรให้มีความสามารถในการแสดงผลมากขึ้น และยังสามารถใช้งานได้หลากหลายกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นรายการเกมโชว์ รายการโทรทัศน์ รายการกิจกรรม รายการที่มีกิจกรรมที่ต้องมีผู้เข้าแข่งขัน ในการตอบคำถามนะคะ เนื่องด้วยปัจจุบันเนี่ยรายการวิทยุโทรทัศน์มีการพัฒนามากขึ้น จึงมีการพัฒนารูปแบบของรายการนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับชม รวมไปถึงรายการเกมโชว์ที่มีเยอะขึ้นทำให้ต้องมีการพัฒนาอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบรายการให้มีความทันสมัยล้ำหน้ากว่ารายการอื่นที่เป็นคู่แข่งนะคะ เช่น การนำวงจรเกมโชว์เนี่ยไปใช้ในรายการที่มีการแข่งขัน เพื่อให้ผู้เข้าแข่งขันแย่งกันตอบคำถามเพื่อล่ารางวัลค่ะ ในโครงงานนี้เนี่ยจะเป็นการทำเกมโชว์แสดงผลออกทางหลอดไฟสามารถนำไปใช้ร่วมกับการเล่นเกมเพื่อความบันเทิงต่างๆ วัสดุและวิธีการโครงงานนี้นะคะ ใช้ IC XC9572 ของบริษัท Xilinx เพื่อนำมาแสดงผล โดยวงจรสร้างสัญญาณนาฬิกา โดยใช้คริสตัลค่าความถี่ 32.76 kHz เข้า IC CD4060 เพื่อหารความถี่ให้ได้สัญญาณนาฬิกา 2 เฮิรตซ์นะคะ เพื่อนำสัญญาณนาฬิกา 2 เฮิรตซ์เนี่ยจ่ายให้กับ IC XC9572 ในภาคของสัญญาณ Input ก็จะประกอบไปด้วยสวิตช์ 5 ตัวนะคะ สวิตช์ตัวที่ 1 ถึง 4 เนี่ยจะเป็นสวิตช์เพื่อกดให้หลอดไฟสว่าง สวิตช์ตัวที่ 5 เนี่ยใช้สำหรับกดปุ่ม Reset นะคะ IC XC9572 เนี่ยรับ Input จากสวิตช์แล้วนำ Input AND กับสัญญาณนาฬิกา จะได้สัญญาณพัลส์ออกทาง Output นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยจะมี logic 1 ออกที่ขา 12 ทำให้ทรานซิสเตอร์ Q5 อยู่ในสภาวะ On ทำให้ขดลวดรีเลย์เนี่ยเกิดการเหนี่ยวนำหน้าสัมผัสเกิดการเปลี่ยนสภาวะนะคะทำให้เสียงออกทาง buzzer เมื่อ IC XC9572 จ่ายสัญญาณพัลส์ออกมานะคะ จะทำให้ทรานซิสเตอร์เนี่ยเปลี่ยนสภาวะจาก off เป็น on และ on เป็น off สลับกันไปนะคะ เมื่อมีการกดสวิตช์ก็จะทำให้หลอดไฟนั้นเกิดการกระพริบค่ะ จากรูปที่ 1 นะคะ ก็เป็นวงจร สัญญาณนาฬิกานะคะใช้คริสตัลค่าความถี่ 32.76 kHz เข้า IC CD4060 นะคะ เพื่อหารความถี่ให้ได้สัญญาณนาฬิกา 2 เฮิรตซ์เพื่อนำสัญญาณนาฬิกา 2 เฮิรตซ์เนี่ยจ่ายให้กับ IC XC9572 ได้สัญญาณพัลส์ออกทาง Output นะคะในรูปค่ะ นี่ก็จะเป็น Output ของหลอดไฟนะคะ นี่ก็เป็น Output ของ buzzer ค่ะ นี่คือวงจรสัญญาณนาฬิกาค่ะ ก็เป็นวงจรสัญญาณนาฬิกานะคะ เพื่อนำสัญญาณนาฬิกา 2 เฮิรตซ์เนี่ยจ่ายให้กับ IC XC9572 ค่ะ รูปที่ 2 นี้นะคะ ก็จะเป็น รูปของ Input Switch นะคะ ซึ่งสวิตช์ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 เนี่ย ก็จะทำเมื่อเรากดนะคะ ก็จะทำให้หลอดไฟสว่าง ส่วนสวิตช์ตัวที่ 5 เนี่ยก็คือสวิตช์รีเซ็ตค่ะ รูปที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นรูปด้านบนของกล่องนะคะ เป็นด้านหน้าของเกมโชว์ค่ะ รูปที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นด้านข้างของกล่องค่ะ มีสวิตช์เปิดปิด แล้วก็มีแจ็ค DC 9 โวลต์ใช้กับวงจรค่ะ รูปที่ 5 นี่ค่ะ ก็จะเป็น รูปสายต่อภายในกล่องค่ะ รูปที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นลักษณะด้านหน้าเป็นวงจรที่ยังไม่ได้ต่อไฟเลี้ยงค่ะ นี่ก็จะเป็นรูป ตำแหน่งอุปกรณ์และลายทองแดงค่ะ รูปที่ 8 นะคะ ก็จะเป็นลายวงจรค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ รูปที่ 9 เนี่ยก็จะเป็นลักษณะตัวเครื่องด้านหน้าขนาดจ่ายไฟเลี้ยงให้กับวงจร เป็นวงจรที่ต้องป้อนไฟ 9 โวลต์นะคะ แสดง ถึงพร้อมใช้งานแล้วค่ะ รูปที่ 10 ก็จะเป็นรูปที่ขนาดกดปุ่มสวิตช์1ขนาดกดปุ่มสวิตช์1เนี่ยจะแสดงผลออกทางหลอดไฟพร้อมกับเสียงจาก buzzer ค่ะ รูปที่ 11 นะคะ ก็จะเป็น รูปขนาดกดสวิตช์2ก็จะแสดงผลออกทางหลอดไฟหลอดที่ 2 นะคะ พร้อมกับ buzzer ค่ะ รูปที่ 12 นะคะ ก็จะเป็นรูปขนาดกดสวิตช์3ขณะที่กดปุ่มสวิตช์3เนี่ย จะแสดงผลออกทางหลอดไฟพร้อม buzzer ค่ะ รูปที่ 13 ก็จะเป็น ขนาดกดสวิตช์4นะคะ ขนาดกดปุ่มสวิตช์4เนี่ยก็จะแสดงผลทางหลอดไฟหลอดที่ 4 พร้อมกับเสียงออกทาง buzzer ค่ะ รูปที่ 14 นะคะ ขนาดกดสวิตช์รีเซ็ต ขนาดกดสวิตช์รีเซ็ตนะคะ ก็จะแสดงผลออกทางหลอดไฟโดยการที่หลอดไฟเนี่ยดับทุกดวงค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการอุปกรณ์ค่ะ ก็จะมีอะแดปเตอร์ 1 ตัว สายไฟ AC 1 เส้น LED สีเขียว 1 หลอด รีเลย์ 5 ตัว terminal block 1 ตัว กระบอกฟิวส์ IC CD 4060 1 ตัว IC 7805A IC XC9572 1 ตัว คริสตัล 32.768 kHz 1 ตัว ตัวต้านทาน 330 โอห์ม 1 ตัว ตัวต้านทาน 47 โอห์ม 1 ตัว ตัวต้านทาน 1K โอห์ม 4 ตัว ตัวต้านทาน 10K โอห์ม 5 ตัว ตัวต้านทาน 470 โอห์ม 1 ตัว ตัวต้านทาน 1 เมกะโอห์ม 1 ตัว ไดโอด bridge W04M 1 ตัว ตัวต้านทาน ตัวเก็บประจุ 470 ไมโครฟาราด 1 ตัว ตัวเก็บประจุ 22 พิโคฟาราด 1 ตัว ตัวเก็บประจุ 10 พิโคฟาราด 1 ตัว ตัวเก็บประจุ 220 ไมโครฟาราด 1 ตัว ตัวเก็บประจุ 0.1 ไมโครฟาราด 1 ตัว คอนเนคเตอร์ 2 พิน 7 ตัว ขั้วต่อไฟเลี้ยง 1 ตัว สวิตช์เปิดปิด 1 ตัว โครงงานนี้นะคะก็สามารถใช้งานได้แต่ต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ และสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรายการเกมโชว์ รายการโทรทัศน์ สามารถนำเอาวงจรนี้ไปพัฒนาใช้อย่างต่อไปนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปรับปรุงแก้ไขวงจร การเพิ่มคาปาซิเตอร์ 0.1 ไมโครฟาราดมาต่ออนุกรมกันกับตัวต้านทาน 47 โอห์มนะคะ ต่อที่ขาคอมและขา NO ของรีเลย์ และยังเพิ่มไดโอด bridge W04M 1 ตัวนะคะ เพื่อป้องกันการเสียหายของวงจรนะคะ ในการออกแบบ PCB เนี่ยไม่ได้ออกแบบไว้จึงมีการต่อสายเชื่อมโยงใต้ PCB นะคะ โครงงานนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานของ IC CPLD ของ IC XC9572 นะคะ สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบ อภิปรายนะคะ นางสาวณัฐนันท์ คำอุดเนี่ยได้เห็นการทำงานของนางสาวกุสุมา ขันทจันทร์พบว่ามีการตั้งใจทำงาน มีความอดทน และไม่ย่อท้อ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันอุปกรณ์ที่เพื่อนขาดนะคะ จึงทำให้งานออกมาเป็นที่น่าพอใจยังสามารถนำไปพัฒนากับงานอิเล็กทรอนิกส์ได้หลายอย่างค่ะ กิจกรรมประกาศค่ะ โครงงานนี้นะคะสามารถประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้นะคะ ไปได้ด้วยดีเนื่องจากการได้รับการถ่ายทอดความรู้จากอาจารย์ประจำวิชาออกแบบลอจิก อาจารย์กำธร เรือนฝายกาศนะคะ และได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครอง และเพื่อนที่มีน้ำใจช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหาต่างๆ ระหว่างปฏิบัติงานขอบคุณนายสหชาติช่างเหล็กนะคะ ที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโปรแกรมต่างๆ และนายกฤษกรหมีคณะที่ช่วยเหลือในส่วนเครื่องมือและสถานที่ในการทำงานครั้งนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ช่วยให้คำแนะนำในการทำโครงงานนี้ เอกสารอ้างอิงนะคะ จากบริษัท sciline.com นะคะ เว็บอาจารย์กำธร แล้วก็เว็บบอร์ดของแผนกอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ นี่ก็จะเป็นโปรแกรมนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูการสาธิตการใช้งานของโครงงานนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตการใช้วงจรเกมโชว์นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเสียบอะแดปเตอร์ 9 โวลต์ค่ะ เพื่อให้ LED นะคะ แสดงการใช้งานค่ะ เราก็จะมาทดสอบสวิตช์นะคะ นี่คือปุ่มรีเซ็ตค่ะ ทำหน้าที่เพื่อให้หลอดไฟทุกดวงดับค่ะ เราจะมาทำการทดลองหลอดไฟหลอดที่1ค่ะ โดยกดสวิตช์1ค่ะ
อืม
สวิตช์2ค่ะ หลอดไฟดวงที่2ก็จะติดค่ะ สวิตช์3ค่ะ หลอดไฟดวงที่3ก็จะติดค่ะ สวิตช์4ค่ะ หลอดไฟดวงที่4ก็จะติดค่ะ สามารถนำไปใช้ในรายการเกมโชว์ต่างๆนะคะ โดยส่วนมากเนี่ยจะใช้ในการแย่งกันตอบคำถามนะคะ เราจะมาทดสอบเล่นเกมกันนะคะว่าหากเราสมมุติว่าพิธีกรให้มีการแข่งขันแย่งกันตอบคำถามนะคะเราจะสมมุตินะคะมีผู้เล่นอยู่4คนค่ะ ซึ่งสมมุติว่านิ้วดิฉันนะคะเป็นผู้เล่น4คนค่ะ ซึ่งพิธีกรเนี่ยจะสั่งให้ผู้เล่นกดนะคะ ผู้เล่นก็จะแย่งกันกดค่ะ แสดงว่าผู้เล่นคนที่3นะคะ เป็นผู้ที่กดได้เร็วกว่านะคะ ทำให้หลอดไฟดวงที่3ติด ค่ะ เราจะมาลองอีกครั้งนะคะ ว่าผู้เล่นคนไหนเนี่ยสามารถกดสวิตช์ได้เร็วกว่านะคะ ค่ะ ก็เป็นสวิตช์สีนะคะ ก็คือผู้เล่นคนที่4เนี่ยสามารถ กดได้เร็วกว่านะคะทำให้หลอดไฟดวงที่4ติดค่ะ จากนั้นนะคะ พิธีกรก็จะทำการรีเซ็ตนะคะ เพื่อจะเล่นเกมต่อไปหรือว่าตอบคำถามต่อไปค่ะ ดิฉันขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ